สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Mhor Maewnam เล่าเรื่องนะคะ วันนี้หมอไม่ได้มาเล่าเรื่องแค่เพียงคนเดียวค่ะ แต่หมอมีแขกรับเชิญพิเศษนั่นก็คือ คุณคาปิบาร่าอบขนมปังขายหรือเจ้าของร้านเบเกอรี่แห่งหนึ่งนั่นเองค่ะ ตอนแรกๆเลยเนี่ยที่หมอรู้จักกับสัตว์ที่ชื่อคาปิบาร่าเนี่ย เอาจริงๆเลยหมอไม่ชอบ เพราะด้วย character ของมันจะดูเหนื่อยๆเรื่อยๆ เฉื่อยมาก นอนแช่อยู่ในน้ำ ไม่ก็นอนนิ่งเฉยตากแดดอยู่บนบกนะคะ ดูมันไม่ค่อย active ไม่ lively ไม่ productive อะไรเลย ถ้าเป็นโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย นอกจากที่หมอจะชอบแมวน้ำ ชอบลูกแมวน้ำแล้ว character ของสัตว์ที่หมอชอบก็คือ อย่างเช่นหมา Golden Retriever ค่ะ ที่น้องเขาเนี่ยก็จะมี character สดใส ร่าเริง active productive ตลอดเวลานะคะ ซึ่งมันจะดูต่างจากคุณคาปิบาร่าอย่างมากๆนะคะ แต่ที่หมอตัดสินใจซื้อคุณคาปิบาร่าอบขนมปังมาเนี่ย อันนี้มันมีเหตุมีผลนะคะ ฟังดูแล้วอาจจะตลก แต่หมอซื้อมาเพราะว่าเจ้าตัวตุ๊กตาตัวนี้เนี่ย มันสร้างแรงบันดาลใจให้กับหมอค่ะ มันให้ข้อคิดแบบปิ้งแวบขึ้นมาเลย ซึ่งหมอเลยจะมาแชร์ในวันนี้นะคะ ข้อแรกนะคะ สิ่งที่คาปิบาร่าอบขนมปังเนี่ยทำให้หมอคิดได้ก็คือ คนเรามีจุดอ่อน จุดแข็งที่มันแตกต่างกันนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราได้ทำงานอะไรก็ตาม ที่มันเป็นจุดแข็งของเรา มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้ดี มี passion ในการทำงานมากขึ้น อย่างโดยส่วนตัวของหมอเองเนี่ย หมอเป็นคนที่ไม่ถนัดเรื่องของการคำนวณเลย ฟิสิกส์ เลข เคมี เป็นวิชาที่ทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยค่ะ ถ้าให้ไปทำอาชีพที่ต้องใช้ตัวเลขเยอะๆ อย่างเป็นวิศวกรบัญชีหรืออะไรอื่นๆเนี่ย ก็คงทำได้ไม่ดีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราได้ทำอะไรที่ตัวเราเองถนัด อย่างเจ้าคาปิบาร่าตัวนี้นะคะ ที่มันอาจจะทำอะไรไม่ได้เร็ว แต่ว่ามันมาทำอาชีพอบขนมปัง ซึ่งมันสามารถใช้เวลาค่อยๆนวดขนมปัง เอาเข้าเตาอบ รอจนขนมปังสุกเต็มที่ แล้วเอาออกมาเพื่อขายให้คนกินเนี่ย อันเนี้ยมันก็จะเหมาะกับ character ของเขา มันก็จะทำให้เขาทำได้ดีค่ะ อย่างที่สองต่อเนื่องมาจากข้อแรกนะคะ เรื่องของจุดอ่อนจุดแข็งเนี่ย ความเร็วความช้าจังหวะการใช้ชีวิต ก็เป็นอีกส่วนที่สำคัญเหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่เราอยู่ในโลกของยุค เอ ไอ และเทคโนโลยีที่ความไวในการส่งต่อข่าวสารเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกสื่อต่างๆ ที่ต้องรีบกันนำเสนอคอนเทนต์เพื่อให้ทันอัปเดตกับเหตุการณ์ของโลกที่มันเกิดขึ้น ซึ่งความไวมากจนเกินไป แล้วไม่ได้ไตร่ตรองให้ดี ไม่ได้แยกแยะวิเคราะห์ว่าข้อมูลที่นำเสนอออกไปเนี่ยมันผิดมันถูกมีความแม่นยำมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็อาจจะทำให้สิ่งที่สื่อนำเสนอออกไปเนี่ยกลายเป็นข้อมูลที่ไม่ดีกับผู้ชมได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกับบางเรื่องไวเป็นสิ่งที่ดี แต่การที่ช้าก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะ เพราะว่าอย่างคุณคาปิบาร่าเนี่ยค่อยๆอบขนมปังจนขนมปังของเขาเนี่ยมันฟูเต็มที่ไม่ได้เร่งรีบอะไร มันก็ทำให้ขนมปังของเขาเนี่ยมันหอมอร่อยน่ากินค่ะ แล้วข้อคิดอย่างที่สามเนี่ยก็คือแต่ละคนเนี่ยมีความสุขในแบบที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะ บางคนเนี่ยเป็นคนที่ชอบออกไปอยู่กับสังคม ออกไปเมาส์มอย ไปมีเพื่อนใหม่ สังคมใหม่ๆ และการผจญภัยต่างๆ แต่บางคนเนี่ยก็มีความสุขอยู่กับการอยู่กับตัวเอง นอนอยู่ที่บ้าน นั่งดูซีรีส์ ฟังเพลงที่ตัวเองชอบ อ่านหนังสือ ทำอะไรเงียบๆ ไม่ได้จำเป็นต้อง บอกข้อมูลกับโลกโซเชียลมีเดียว่าฉันทำอะไรอยู่นะ อันนี้ก็เป็นแล้วแต่ความสุขในแต่ละแบบของคนนะคะ ซึ่งคุณคาปิบาร่าคนนี้เนี่ยเขาก็นั่งอบขนมปังอยู่ที่ร้านขนมปัง โดยที่ไม่ได้แสดงตัว ไม่ได้เป็นคนขายว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนอบขนมปัง แต่เขาก็มีความสุขที่ขนมปังทุกก้อนที่เขาอบมันมีความอร่อยและลูกค้าก็ชอบอยากจะกลับมาอีกค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายเนี่ยคุณคาปิบาร่าตัวนี้เนี่ยเป็นคนที่ยอมรับความผิดพลาดได้ทำใจยอมรับตัวเองและพร้อมที่จะแก้ไขค่ะ เพราะตอนแรกๆที่เขาฝึกอบขนมปังเนี่ยมันก็มีทั้งที่ขนมปังที่ดีและขนมปังที่ไม่ดีอร่อยกับไม่อร่อยนะคะ ในขนมปังที่ไม่อร่อยเนี่ยเขาก็พยายามวิเคราะห์ค่ะว่าเพราะอะไรขนมปังของเขามันถึงไม่อร่อย และหาทางดูว่ามันมี pain point ที่ตรงไหน และวิธีการแก้ปัญหามันมีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ลองทำทุกวิถีทาง แล้วดูว่าอะไรมัน work ไม่ work นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้หมอตัดสินใจ นี่ มีคุณคาปิบาร่ามาอยู่เป็นเพื่อนในห้องตรวจค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อาจจะฟังดูเป็นเรื่อง นิดนิดหน่อยหน่อยอะไรก็ตามนะคะ แต่หมอก็คิดว่าก็น่าจะให้ข้อคิดกับคนที่มาดูไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปนี้เนี่ย ถ้าใครมีอะไรอยากเม้นอยากแชร์ เม้นมาได้ที่ใต้นี้เลยค่ะ วันนี้หมอก็จะมาเล่าเรื่องพร้อมกับแขกรับเชิญให้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย